เฮ้ย ปาดคอมึงได้นั่นก็เพราะกูมีเคียวปาดคอมึงได้นั่นก็เพราะกูมีเคียวปาดคอมึงได้ก็เพราะว่ากูมีเคียวแล้วกูฆ่าไอ้แน็กตายแค่กูแรปแค่บาร์เดียวเนี่ยโอ้ยแล้วใครเขาบอกว่ามึงเรียวสิ่งที่กูเห็นคือกูมองว่ามึงเกลียน แม่สอนให้มึงเรียนกูทำมึงเจ็บใจแค่กูด่ามึงมือเดียวเนี่ย
โอ้
แค่มือเดียวทำมึงเจ็บใจเนี่ยแค่นิ้วเดียวด้วย ไม่ต้องพูดคำหยาบคายเชิญเลยนะถ้าเกิดว่ามึงอยากตายอ่ะ บอกให้มึงนะเข้ามาดูกูทียิ้มหน่อยนะฟันน้องก็เหลืองดีและมีหนึ่งอย่างที่อยากให้แกมองขนาดลิต้าใช้ทุกวันเลยยาสีฟันเฮวอนอ่ะยาสีฟันเฮวอนอ่ะ โย โย และกูบอกไว้ และกูบอกให้มึงดูหุยนะน้องโคตรเก่งเลยแต่ทำไมต้องจดมาเจอกูวะ
อ่าอ่าอ่า
N1X3D.
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าและพี่บอกตรงๆว่าพี่มันฝืดจังไร ว่าพี่มันฝืดจังไร ว่าพี่มันฝืดจังไรกูเหลือขาให้ข้างหนึ่งแล้วมึงจะรู้สึกยังไงวะอ่ะทำมึงไม่อาจไหวกูเหลือตาให้ข้างหนึ่งก็บุญมึงขนาดไหนละอ่ะลูกกูมาฆ่าเบียวเจอกับกูไอสัตว์เราเหมือนกับกูมาฆ่าเบียวอ่ะอ่ะ บอกมาเจอกูเจอกับกูไอสัตว์แล้วกูก็ให้มึงเชิญดูเว้ยอ่ะแล้วกูก็ตบมึงหายอยู่ถ้าไม่มีกูบนโลกมึงจะเอาบุหรี่ที่ไหนดูดวะอ่ะแล้วบอกว่ามาให้บิงซูบุหรี่ที่มันดูดก็เป็นแค่บารมีกูอ่ะกูมีแค่บทมาประหารไอ้เหี้ยตัวตลกโดนกูตบคาสนามอ่ะอ่ะไม่น่าเบื่อชิบหายเลยมันน่าเบื่อชิบหายเลยไม่น่าเบื่อชิบหายและผมมึงที่บอกว่าเถื่อนกูเห็นมันเกลื่อนชิบหายเลย
ไปโลกาดีใน round two
เย่เย่
Round two, round two.
เย่แล้วใครบอกว่ากูเถื่อนก็กูเป็นไอดอลคนสไตล์กูมันเลยเกลื่อนเนี่ย สไตล์กูมันเลยเกลื่อนสไตล์ของไอ้แน็ก กูเบื่อเห็นแม่งทุกวันและกูเห็นแม่งทุกปีและขยี้หน้ามันให้อยู่ที่ใต้ตีนอยู่ที่ใต้ตีนต้องบอกกี่รอบแน็กว่าแรปมึงมันไม่ดีอ่ะ โย่กูบอกมึงอย่ามาโชว์มากมาทำตัวแบบนี้อายคนมาเป็นขยะของโคราชเนี่ยอ้อกูบอกว่ามึงกระจอกไปเป็นสว่างของโคราชมึงเก็บของแล้วออกไป ไปเลยไปเลยไม่ได้ไปนี่นู่นไปเลยไปเลย กูไล่มึงให้ไปเลยด่าภาษาใต้ไอ้เคยไอ้เคย ไอ้เคยไอ้เคยเก่งเหรอสำหรับกูก็ไม่เลย กูบอกให้มึงมาทิศเดียวและของแน็กกูโหดที่มองไม่รีบายไม่ได้สักนิดเดียวเทียม ได้เลยโย่ ฟังนะฟังนะฟังนะ และกูบอกไว้ไม่ได้สนที่ที่มึงอยู่ ชื่อของไอ้แน็กแม่งเหมือนบุหรี่ที่กูสูบ และกูบอกไว้ให้มึงดูที่ที่กูอยู่จบบาร์นี้กูทำชื่อไอ้แน็กหายคล้ายๆบุหรี่ที่กูดูดเลยสัส
อ่า
Come on!
อ่า อ่ากูบอกมึงหายรักพอบุหรี่มึงแค่ตัวเดียวกูโยนทิ้งทั้งซองเลย บอกไว้แล้วพี่กลับไป
Hey! Hey!
แล้วผมไม่อยากจะด่าไง ทำพวกพี่ไม่อาจไหวให้ต้องบุหรี่มึงเนี่ยก็บุญหัวขนาดไหนแล้ว แล้วผมก็ฆ่าตายบอกตรงไม่อยากมองหน้านาย แล้วให้พวกคุณมาเลื่อนดูย่าโมไม่เลือกมึงแต่ย่าโมเลือกกู ให้คุณมามุงช่วยไม่ใช่แค่ย่าโมแต่คนอื่นเลือกกูด้วย บอกตรงไม่ได้ตึงคนอื่นเขาเลือกกูไม่ใช่มึง บอกพี่มันกากเกิน แล้วผมก็ไม่ได้อยากเจอเอ้าเอ้า เอ้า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 พี่โลกาแล้วพี่จะเก่งมาจากไหนเจอกับผมอ่ะพี่ก็คงไม่อาจไหว และคำผมมันแรงมากที่ขาพ่อพี่หายไปเพราะโดนผมจับฝังกำแพงบ้าน
วู้ เมื่อกี้เป็นแค่ prop ประกอบฉากเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะเพื่อให้ได้อรรถรสในการรับฟัง นะครับ อ่ะ คู่นี้เราจะยังไม่ประกาศเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ประกาศทีเดียว เอา
Round 3 โลกาดีแล้วก็
โอเค
N1XTD
Let's go.
อ่า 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 อ่าอ่า โย โย อ่า แล้วผมบอกตรงๆว่าพี่คงไม่ต้องหลอนดึง แล้วผมบอกตรงๆว่าพี่คงไม่ต้องหลอนดึง แล้วผมบอกตรงๆพี่คงไม่ได้หลอนดึงเวทีเนี้ยของกูมันหนาไม่ใช่ของมึงบอกตรงๆไอ้สัตว์ให้คนดูเขาฟังช่วยไม่ใช่แค่บุหรี่แต่กูจะโยนหูฟังด้วย บอกตรงๆก็พวกคุณอาจโดนสวนครับไม่ใช่แค่หูฟังเดี๋ยวผมจะโยนหัวสายชาร์จเอ้าเฮ้ยเอาบอกผมมาลุมง่ายผมทิ้งทุกอย่างก็คงชนะคุณได้อะ เอ้าผมบอกพี่ฝืดกันเกินถ้าบอกเจอจะกับโลกากูบอกไม่อยากจะเจอเอ้า บอกให้พวกมึงมาดูที่แม่มึงหายไปเพราะแอบแดกชาบู ควยก็บอกให้พวกคุณขำตามถ้าแล้วพวกมึงอยากเสี่ยวก็ไล่ไปเดี่ยวที่หลังงานนะ เอ้า บอกตรงๆว่าพวกคุณอะเฮที ที่คุณย่าคุณหายไปเพราะโดนจับฝังล่างเวทีแล้วโห
เย้เย้เฮ้ยอะไรวะ อะไรนะเมื่อกี้มันแล้วอะไรนะ โย เย่เย่ หมดสิทธิ์เอ็นวันที่มันจะได้ชูถ้วยหมดสิทธิ์เอ็นวันที่มันจะได้ชูถ้วยหมดสิทธิ์เอ็นวันที่มันจะได้ชูถ้วยทิ้งของไม่พอมึงต้องลบชื่อกูด้วยนั่นแหละไอ้สัตว์คือวันชนะของมึงไม่ใช่วันชนะของกูเอาเฮ้ยวันชนะของกูนะไม่ใช่วันชนะของมึงเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีไงดีไล่มันไปไกลๆตีนไปไกลๆตีนไปไกลๆตีน ออกไปถอยเฮียมึงอะออกไป ออกไปมีปอดมีใจมึงจะกอดอะไรกอดอะไรกอดอะไรมีอย่างหนึ่งที่มันกอดแน่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พ่อแต่ว่าหีมันกอดแน่ กอดไปหมดกอดไปหมดทำให้แนวเป็นศพเลือดตลกเลือดตลกต่อยมันแตกเสมือนกระจกเลยบูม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
skill แรปกูมาลงมาคูแต่มึงแม่งรุ่นรุ่นลูกอะ โย โย
ครับ
กูบอกไว้ ดูดไปให้ตายก็ไม่มีวันที่ทำให้กูเมาได้ ต่อให้มึงทิ้งของหรือทั้งทิ้งชีวิตครอบครัวมึงมึงก็ไม่ชนะกูได้หรอกไอ้ควาย
ป๋าครับ เมื่อกี้สีใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะขอบคุณคนดูนะครับเปลี่ยนเป็นขอโทษแล้วกันนะครับ
ขอโทษด้วยนะ ฮะ
Shout out DJ Dog, shout out DJ.
ขอโทษแล้วกันนะครับ
ขอโทษด้วยนะ
ได้ผลแล้วนะครับ ได้ผลแล้วนะครับโอเคครับรอประกาศพร้อมกันนะฮะโอเคต่อไปส่งเวทีต่อให้กับ Open Style ครับผม